สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Sukhothai LiveScoreTV สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเทปที่ 12 นะเป็นไงแบงค์เทปที่แล้ว
ดีเจเจอดีเจหน่อยนะเจอได้
เจ ก็วันนี้นะฮะสถานการณ์ของเราวันนี้เราเปิดบ้านพบกับ
ตากแห้ง
ทีมบ้านพี่เมืองน้องของเราอีก
ครับผม
ก็วันนี้ตากอยู่อันดับสุดท้ายนะฮะ
ครับ
เราอยู่อันดับที่3ตอนนี้
สามของตาราง
ก็วันนี้เดี๋ยวมีเป็นวันสุดท้าย
ครับผมที่เราจะเตะในบ้าน
ในบ้าน ใช่ก็
ก่อนที่จะไปเยือนเชียงใหม่ในสัปดาห์หน้า
ใช่ก็ข้างหลังนี่ฮะ
สุโขทัยLiveScore พ่อกูรวยอยากเห็นของครับค้างคาวทั้งคืนนี่แม่ง 1,300 400 <laughs> ตลกแล้วมึงล้นสนาม 700 ปี
ชั่วคราวอะ รถสนาม ปีเชียงใหม่นะครับ ป้ายก็สดๆงดงามนะฮะจากร้านอะไรเนี่ย
ครับ อย่าไปพูดเลย
เป็นร้านอะไรเป็นร้าน
ร้านออพิกเซลเขาไม่น่าเกลียดนะ
เฮ้ยรายการเราอย่าออกเสียงพวกสปอนเซอร์ของเราก็ทำพวกไวนิล
น้ำบูน้ำบัตรก็ทำตัดต่อ
อย่าไปบอกเขารู้ว่ามันเป็นออฟฟิเชียล ไม่ดีไม่ดี
นี่ขนาดมึงไม่อย่าพูดนะเนี่ย
แน่นอนบรรยากาศเหมือนเดิมรายการเราที่เรามีไฮไลท์เหมือนเดิมแล้วก็บรรยากาศแฟนบอลวันนี้เป็นนัดสุดท้ายในบ้าน
ครับผม อยากให้
อยากให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศ
ระหว่างสุโขทัยกับตาก
ส่งบรรยากาศ ใช่บรรยากาศแฟนบอลแล้วก็
ครับผม
บรรยากาศการซ้อมดีกว่า
ครับ
โอเคครับเราส่งกันไปช่วงที่2นะครับ
สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care
This is a Mickey Mouse beat.
ครับตอนนี้เราก็จะมาคุยกันแบบสบายๆนะฮะ
เพลงนี้ไหมนิ่มไหม
โอ้ กูว่าสบายเกินแล้วจนจะลำบากแล้วลุกเลยครับ
เพลงนี้มันอยู่เพลงนอนนานๆเปล่า
นานๆ
นอนนานๆน่า
อย่างนี้ต้องนอนนานๆ
ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับ
ประธานเชียร์
ประธานเชียร์นะฮะคนที่ใหญ่กับประธานเชียร์คือ
เมียประธานเชียร์
ตอนนี้นะฮะ เราอยู่กับพี่มดนะฮะแล้วก็พี่ปุ๋ยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งบทบาทเป็นผู้ปลุกเร้ากองทัพสีส้มของเรา
ถ้าไม่มีพี่สองคนนี่สีสันจะ drop ลงมาอีกเยอะคุณมดก็ เชียร์มานานยังพี่
เชียร์มา4 ปีแล้วครับทั้งสนามมา500 600 คนคนร้องเพลง20-30 คนแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ครับคนร้องเพลงได้เป็นร้อยคนเชียร์คนเข้ามาร่วมเชียร์หลักพันนะครับรู้สึกดีใจดีใจมากครับ
เมียประธานเชียร์ก่อนจะมาเป็นประธานแฟนคลับเนี่ยประธานเชียร์เนี่ยพวกพี่ทำอาชีพอะไรปกติธรรมดาเป็นคนธรรมดาจังหวัดสุโขทัยไปทำอาชีพอะไรกันครับ
ก็อีกบทบาทหนึ่งนะคะ ก็เป็นแม่ค้าขายไอติม อยู่ตรงสะพานพระร่วงอะค่ะ ชื่อร้านไอติมบ้านมด
พี่มดละฮะ
ก็ คือพี่ทำงานบริษัทด้วยเป็นเซลล์ขายของแล้วก็ตอนเย็นก็มาช่วยกันขายไอติมคือขายดีครับก็คือมีแฟนบอลที่ รู้จักเราแล้วก็บางทีไปนั่งคุยนั่งเล่นกันก็อุดหนุนไอติมเราถ้วยสองถ้วย
การในการเชียร์บอลอยากพูดคุยกันอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราได้รู้จักคนมากขึ้น จากเมื่อก่อนอาจจะไม่มีใครรู้จักเราสองคน พอทุกวันนี้ก็ไปไหนก็มีคนทักพี่มดพี่ปุ๋ยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นครอบครัว
ใช่เป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
สุดท้ายนี้ครับก็อยากให้พี่ๆนะฮะทั้งสองท่านนะฮะในฐานะ ประธานเชียร์และเมียประธานเชียร์ แล้วก็กองทัพสีส้มที่จะตามไปที่เชียงใหม่ ในนัดสุดท้ายปิดฤดูกาลในวันอาทิตย์หน้า ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราต้องไปอยู่แล้ว
ค่ะก็สำหรับในแมตช์ที่เราจะไปเยือนเชียงใหม่นะคะ อยากให้พี่น้องข้างคาไฟส่งแรงเชียร์กันที่เชียงใหม่กันเยอะๆไปกันให้เต็มสนาม เพราะว่าเป็นแมตช์ปิดฤดูกาลด้วยค่ะ
สำหรับผมนะผมว่าแมตช์เชียงใหม่เนี่ยมันจะเป็นแมตช์ที่สนุกมากเราก็ มีโอกาสได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ตอนนี้ตำแหน่งเราคือที่3เราไม่แน่ใจว่าเราอ่ะจะได้ไปโดยอัตโนมัติหรือว่าได้ไปเพย์ออฟอาทิตย์หน้านะครับที่เราจะไปเจอเชียงใหม่ก็ฝากแฟนบอลสุโขทัย FC ครับตามไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้เดี๋ยวตามไปชมบรรยากาศเลยตามไปชมบรรยากาศในการซ้อมการวอร์ม ก็แล้วก็พบกับ ไฮไลท์ช่วงครึ่งแรกดีกว่า
ครับขอบคุณพี่ปุ๋ยกับคุณมดมากครับขอบคุณมากครับ
Sukhothai LiveScoreTV
แชมเปี้ยนลีกเว้ย
ไปเอา3 แต้ม
โคไทยเจ๋งเว้ย โคไทยเอ้ย ขอสามแต้มเจ้า เชียร์โคไทยเว้ยเชียร์โคไทยเว้ยพ่อกูรวยเว้ย
สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care
Hey, baby, don't say maybe. This white boy will drive you crazy. No, I don't drive no Mercedes, but I drive a Caddy. You can call me daddy. Hey, baby, don't say maybe. This white boy will drive you crazy. No, I don't drive no Mercedes, but I drive a Caddy. You can call me daddy. And I
ครับผมและตอนนี้เช่นเคยครับแบงค์แน่นอนพักครึ่งเราต้องมาพบกับสาวสวยอีกแล้ววันนี้เป็นใครครับแบงค์
ดีเจจอย
สวัสดีครับ พี่จอยแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ค่ะชื่อจอยค่ะณภพรแก้วจันทร์นะคะเป็นดีเจอยู่ที่สวทสุโขทัยค่ะเอาเต็มๆเลยไหมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
อยากถามพี่จอยว่า พี่จอยรู้สึกไงบ้างวันนี้ที่โอ้โหวันนี้เป็นสุดท้ายของฤดูกาลด้วยแล้วแบบคนมาเยอะขนาดนี้ฮะ
ค่ะเห็นแล้วบอกว่าเดินเข้ามาในสนามเห็นแต่ไกลเลยนะตระหง่านมากเลยสีส้ม ตระหง่านตะการตามากเลยแบบมาเห็นมาแต่ไกลแบบคือแบบรู้สึกภูมิใจมากๆจาก เมื่อปีที่แล้วเอาง่ายๆที่ผ่านมาแล้วแบบว่าณทุกวันนี้รู้สึกแบบโอ้โหสุโขทัยทำได้อยากให้มาแบบมาดูกันน่ะให้มาเห็นด้วยตา
พี่จอยไปเชียร์ทุกนัดไหมครับตามเชียร์สุโขทัย FC ทุกนัดหรือเปล่า
เอาเลยเริ่มไปทุกนัด
โหไปทุกนัดเลยโอ้โหบอกว่าคือ
แฟน
แฟนพันธุ์แท้เลยนะต้องไปอยู่ในบริเวณที่เขาเชียร์กันโอ้โหสนุกสนานมากๆบรรยากาศแบบว่าคึกคืนแบบเต้นตุ้มตำตำตุ้มตำตำแบบโอ้โหมันมาก
ให้พี่จอย ชวนแฟนบอล ของทีมเรานะทีมสุโขทัย FC เนี่ยชวนไปดูนัดเชียงใหม่เป็นนัดปิดฤดูกาลที่เราจะไปพบกับเชียงใหม่ที่บ้าน อยากให้ชวนแฟนบอลไปเยอะๆครับ
ค่ะนัดปิดฤดูกาลที่เชียงใหม่นะอยากจะชวนไปทุกๆคนเลย รู้สึกว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ 16 นาฬิกา4โมงเย็นใช่ไหมไปกันตั้งแต่วันเสาร์เลยก็ได้คนอาจจะใช่วันศุกร์เลยก็ได้แล้วแต่
โต้งสองตอนนี่เขาจะไปตั้งแต่วันพุธนึงไงเนี่ยไป
รีบไปขนาดนั้นเลยครับ
ไปเที่ยวไปแช่อะไรอยู่สักหน่อย
แช่อะไรคะ ก็อยากให้ไปกันเยอะๆไปกันทุกๆคนเลย
ต้องขอขอบคุณพี่จอยมากๆนะครับวันนี้เราสองคนนะฮะ แบงค์ต้องขอขอบคุณพี่จอยมากครับขอบคุณครับ
Sukhothai LiveScoreTV
Crazy. No, I don't drive no Mercedes.
สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่โอ๊ตผู้จัดการทีมของเรา
GM ของพวกเรา ใช่ไฟแรง
ไฟแรงไฟแรง
เป็นไงบ้างพี่มาอยู่นี่สักพักหนึ่งแล้ว
2 เดือน 2 เดือนกว่า
งานตามเป้าเลยนะพอใจไหมครับกับ การทำงานที่นี่ได้มาอยู่ที่นี่อบอุ่นไหมพี่
ก็จริงๆแล้ว ตอนแรกที่มาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้คาดคิดว่าจะมาแบบเรามีอะไรมากขนาดนี้พอมาวันแรกก็รู้สึก ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าแฟนบอลเยอะมากแล้วก็มีทีมงานแบบเนี้ย
เป็นทีมต่างจังหวัดแต่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
เราจะไปถึงเป้าหมายไหมปีนี้
แน่นอนครับเรามีเป้าหมายอย่างเดียวคือเราต้องไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้
เชิญชวนแฟนบอลของเราที่จะไป นัดเชียงใหม่นัดสุดท้ายครับพี่โอ
ปิดฤดูกาล
ก็วันที่ 15 วันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนะครับเป็นแมตช์สุดท้ายของดิวิชั่น2เป็นบิ๊กแมตช์ก็คือเราออกไปเยือนทีมเชียงใหม่นะครับก็คือเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วอยากจะเชิญชวนแฟนบอลทุกๆคนนะครับไปกันเยอะๆไปให้ส้มกินกับสีน้ำเงินให้ได้
เราก็ขอบคุณพี่โอ๊ตมาก
ๆครับขอบคุณครับพี่โอ๊ตขอบคุณครับ
มากครับ
จบไปแล้วครับผมตอนนี้มาสุดยอดจริงฮะมาแล้วครับแบงค์เป็นไงฮะ เป็นไงครับแบงค์
3-0
ยอดไหม
สะใจฮะวัน
โอ้โหวันนี้สวยงามฮะวันนี้สุดยอดมากแบงค์เป็นไง
เปิดบ้านรับชัยชนะคาบ้านไปเลยสุโขทัย FC
เป็นฤดูกาลในบ้าน
ครับ
เป็นทางการในบ้านตามโปรแกรมเนี่ยแมตช์นี้สุดท้ายจริงๆมีความสุขจริงครับวันนี้ ไม่ต่ำกว่า 3,500 ฮะอาจารย์ฝั่งนี้แน่นอน
บรรยากาศนี่ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกชัดๆนะฮะผมก็ขอฝากบรรยากาศสุดยอดสุดยอดแบบนี้ไว้
แล้วไปเจอกันฮะเราต้องคนนี้ไปเชียร์
ครับนัดเชียงใหม่
นัดเชียงใหม่ FC
ครับมันจะเป็นอะไรที่ทำให้คนสุโขทัยไปรวมพลังกัน
ใช่วันนี้ก็ผมลาไปก่อนฮะ
ครับกับ
พบกันใหม่ฮะ
ทีวี
เทปหน้าเทปสุดท้าย
ครับนัดเชียงใหม่
โอเคสวัสดีครับผมกอเกลือฮะ
ผมแบงค์แบงค์ฮะ
ต้องลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ
สู้ต่อไปด้วยใจที่มันก็น้องขอเพียงพี่น้องเพื่อนพ้องมาร่วมกันเชียร์เชียร์เชียร์
Sukhothai FC.
You happy today?
Very happy.
One goal today.
One goal, yes. Here. Next game is support coming to Chiang Mai.
Say for fan club. Go to Chiang Mai.
I want you come to Chiang Mai. Sure win จริงๆ 3 points.
This
man very important 3 points for Sukhothai go Champions League.
Next weekend.
I want support every fan club in Chiang Mai. Very important for team. If team win Chiang Mai.
Speak Thai, speak Thai.
สนุกไหม
Speak Thai.
Here.
วันนี้เป็นไง
วันนี้ชนะ3-0ก็สบายใจ
สบายใจ
นานไม่เล่น
ฮะ
นานแล้วผมไม่ลง
อ๋อไม่ได้เล่นนานแล้ว เชียงใหม่มั่นใจไหม
ชวนแฟนบอลไปหน่อย
ชนะชัวร์
ชนะชัวร์ เรียกแฟนบอลหน่อยไป
เชียงใหม่สุโขทัยชนะชัวร์
นะครับผมส้มสองตอมีแฟนแล้วครับผม
สนามฟุตบอลญาติเทียมเป็นสุข FC ครับจะไปรับลูกฟรีคิก
มรดกโลก กำเนิดลายสีไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาท่าตีนจก สังคโลก
ขอบคุณสนามเป๊ปสุข FC ครับ
รุ่งอรุณแห่งความ